โรงเรียนตรงนี้นะคะ ขึ้นไป จับมือลูกเลยเอ อ
De jongste kleuters.
บรรยากาศ for sure เอสดัก ฟินเรามาสัญญาลูกผู้ชายก่อนนะฟิน ห้ามร้องไห้นะ นั่งรอลูก ฟิน
Oeh, die zijn zelf aan het spelen.
นี่มาแล้วกันครับ แก๊กแก๊กฮาร์ดเชิดไปดูเข้าไปดูแก๊กแก๊กแก๊ก
Je moet wel even hier blijven, je mag niet mee.
Zijn aan het wenen of wat?
เด็กชายฟิน เด็กชายฟิน น้องฟินครับ พร้อมไปโรงเรียนวันแรกหรือยังครับ ฮะ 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 เอ๊ะอย่าร้องไห้นะ ฮะ เดี๋ยวมาม่าจะร้องไห้ตามนะ เข้าใจไหมครับ ฮะ ไอคนนั้นนอนกินนมอยู่เลยอ่ะ อุ้ย ไป ฟิน เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆไปโรงเรียนกันนะครับวันนี้
เดินลงไปห้องน้ำอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตกบันได ไปเร็วๆนี่นี่เร็วเร็วเร็วเปิดประตู อ้าว อ่ะ เอาแปรงฟันเอาเอาแปรงฟัน ยิงฟันที่นี่ยิงฟันยิงฟัน อีไออีไอยิงฟันไหมยิงฟันไหมอี ยิงไปยิงไป อ่าอะไรนี่อะไรนี่เละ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 
กินข้าวกับอะไร ไหนโชว์ให้แม่ดูหน่อยซิกินข้าวกับอะไรครับ คอนเฟลกนะครับ แล้วก็อะไร แล้วก็อะไรครับ
อ้าว
แอปเปิลโห มีเพื่อนมากินด้วยเยอะแยะเลยเห็นไหมนี่อู้ อ่าไหนพี่เอ็มกินอะไรคะ
กราฟิก
คอนเฟลกกับนมเปรี้ยวเหรอคะ อ่า กินดีๆนะ อย่าทำห้องหกนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปเตรียมกับข้าวนะคะ เตรียมอาหาร อันนี้กับ นี่นี่กระเป๋าน้องเอมิลี่นะคะ นี่กระเป๋าน้องฟิน อันนี้เราอันนี้ กับขนมปังนะคะ เราต้องเตรียมไปให้ของเอมิลี่ของน้องฟินต้องติดชื่อไว้ด้วยนะคะ เอ่อขนมปังผลไม้ขนมแล้วก็น้ำนี่แหละค่ะ
น้ำน้ำใครน้ำมันนะคะ
อีพร้อมไปโรงเรียนแล้วล่ะสิ บรรยากาศ for sure เอสดัก ฟินเอมลี่ครับ ก็ถึงว่ากันฟินเรามาสัญญาลูกผู้ชายก่อนนะฟิน ห้ามร้องไห้นะ ห้ามร้องไห้นะ ถ้าหนูร้องไห้นะ เดี๋ยวหม่าม้าจะใจไม่ดีเลยรู้ไหมคะ หนูมีเพื่อนมาด้วยนะคะ นี่ เอ๊ะ เอมิลี่ เอมิลี่จ๋า เอมิลี่ต้องดูแลน้องนะคะ นะ จับมือลูกเออ
Dit is de jongste kleuters.
ด้าห้องเรียนน้องฟีนเห็นไหมลูกฮะ จุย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  อ่ะเขาดูพ่อเอ็มเลยเขาดูพ่อไปแม่พาไปหา
และก็เกิดปัญหาขึ้นนิดนึงค่ะ พี่เอมิลี่เริ่มงอแงไม่ยอมไปเรียน อยากอยู่กับน้องฟิน เราก็เลยต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนานค่ะ
แต่ samen
กว่าน้องเอมิลี่จะยอมไปเข้าห้องเรียนได้ เล่นเอาซะเราเหงื่อตกเลยค่ะ
เจ๊ เรียนมาแล้วกันครับ มาแล้วกัน ไปไปแล้วไปแล้วไหนดูมีเพื่อนหนูดูโอ้มาไหนเพื่อนหนูแกงดูเพื่อนหนูด้วยเห็นไหม เย้
หลังจากส่งน้องเอมิลี่ไปเข้าห้องเรียนเสร็จ ก็ได้เวลาของน้องฟินไปเข้าห้องเรียนบ้างแล้วค่ะ ปุ๊กก็พาน้องฟินเดินดูรอบๆก่อน ส่วนคุณแอนดี้นั้นก็คุยรายละเอียดต่างๆกับครูประจำชั้นค่ะ
อ่าดูสิ จึ๊ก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  เอามา veel speelgoed นะ ฮะ ฮะตาฟิน speeltuin เห็นไหมลูกฮะ speeltuin ฮะอ่ะเล่นไหม อ๋อฮะ
Ja,
นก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  ฮะ แก๊กแก๊กฟินเฮบนบ็อกซ์ออกแก๊ก ไปดูฮาเชนลูกไป โอ้โห มีฮอนเจฟุบฟุบออก อืม อ่ะไม่ฟุบฟุบ ฟุบฟุบ ฮะ เอาไม่เสเลย ฮะ
Hangt een beetje andere kindjes aan of niet? Huh?
หืม ทำไม สปันนั่น ไม่ ยาแก๊กแก๊กฮาเชตไปดูเข้าไปดูแก๊กแก๊กแก๊ก ของดูนะว้าวเอาไม่ มาม่ามีบรถเอาบรถให้มาม่าหน่อยสิครับมาเฮบโฮงเกิด อ้าว อ่าสำรวจนะลูกนะ ไหนบรถอยู่ไหนบรถบรถ บรถ
พอน้องฟินเริ่มสนุกกับการเล่นของเล่น
ไม่
เราสองคนก็แอบค่อยๆย่องกันออกมาก่อนค่ะ
เอ๊ะป้าป้า เมื่อกี้ก็รู้สึกเสียใจนิดนึงนะ เพราะว่า เอ่อ ทิ้ง เหมือนแอบ เฮ้ยหนาว
Ja, action.
โอ๊ย
Allee?
พูดอะไรไม่ออก เดี๋ยว เป็น
Zijn aan het wenen, of wat? <laughs> Oh, goh, waarom nou? Oh, close up.
ไม่รู้ เมื่อกี้เสียใจนิดนึงเพราะว่าแอบออกมา ก็เลยร้องไม่รู้ว่าลูกกับแม่ใครร้องไห้กัน ที่รักพอแล้วค่ะลูก นี่เราต้องรอตรงนี้นะคะ นี่เรามาต้องมารับเด็กๆที่นี่
และแล้วก็ได้เวลาไปรับเด็กๆกันแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะปุ๊กมารอรับน้องฟินเป็นคนแรกเลยค่ะ เพราะว่าตื่นเต้น อยากรู้ว่าน้องฟินจะร้องไห้ไหมนะ
ไม่คิดถึงลูกเหรอ โรงเรียนอยู่นี่นะคะ โรงเรียนตรงนี้นะคะขึ้นไปนั่งรอลูก
Ik wil niet op de video gaan
นี่ดูวิดีโอ เอาไม่
En hoe heeft hem het gedaan?
Heel goed gedaan.
Ja?
Ja, ja, echt waar. Hij heeft alleen op zijn broekje geplast. Meer dat hij aan de broekje
Ah, oké.
Voor de rest heeft hij eigenlijk wel flink gedaan.
Oké, super.
Ja.
Alright. Ja.
Ja.
วันนี้น้องฟินทำได้ดีมากเลยค่ะ มีร้องไห้นิดหน่อย พอได้เจอเพื่อนๆก็หยุดร้องไห้ค่ะ และวันนี้ก็มีแอบฉี่ใส่กางเกงนิดหน่อย สงสัยจะไม่กล้าบอกคุณครู เพราะอายค่ะ
เอ้ยเย่เย่น้องฟินว่าสนุกนะสนุกค่ะไหม
Is voor jou ook leuk, Emily? Ja? Ja?
น้องฟินคะสนุกไหมลูกไปโรงเรียนเดี๋ยวแป๊บนึงสนุกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอขอคุยกันนะชอบไหมครับมาแล้วกันโชว์มาแล้วกันนกโชว์ย่าไม่
และการไปโรงเรียนวันแรกของน้องฟินวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ น้องฟินบอกว่าสนุก มีเพื่อนเยอะมากเลย พรุ่งนี้น้องฟินบอกว่าก็จะไปโรงเรียนอีกค่ะ
เอมิลี่จ๋า Was leuk vandaag โชว์ในสัมภาษณ์หน่อยแล้วแล้ววันนี้เรามีคาโดเชื่อด้วยนะกลับบ้านไปฟิวว้าวไม่รู้ฟลาซิงสไปสไปไปโรงเรียนกลับมาดูซิได้ความแสบกลับมาดูซิโอ้โห มันปีนดูดูดูมันปีนรั้ว ฮะ ฮะคนหล่อคนหล่อไม่ร้องไห้เลย อ่ะดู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  โอ้ย เฮ้ยคุณน่ะ ไปโรงเรียนกลับมา ดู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 มันปีนได้หมดเลยดู
Oh, sorry.
เอาพอแล้วพอแล้วลูกมันไม่ใช่ที่ปีนลูกพอ
Okay, let's go.
ไปเร็วเร็วเร็วไปไปไปถอด
แล้ววันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้สำหรับเด็กที่ไปโรงเรียนกันค่ะ
เอ็มนี่ไปช่วย เอยถอดรองเท้าให้น้องยัสอาร์ตดูให้น้อง
น้องเอมิลี่ตื่นเต้นมากเลยค่ะวิ่งไปก่อนเพื่อนเลย
Oh, allemaal cadeautjes.
Ik hou Barbie. Ik hou Barbie. Oh, nog eens. Ah, ja, ja.
Dat is omdat je zo flink bent geweest op school, hè?
Nee, ik wil de dokter.
นี่ของขวัญสำหรับเด็กที่ไปโรงเรีย
Nee, maar ah, dan kan je het ook eens open doen.
น
Want ik ga een praat.
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง
Wat vind je van?
นี่
Wat, wat, wat vind je van?
ไหนดูเสี้ยนั้นอะไรของเอมิลี่ไง เอมิลี่อยากได้ไม่ใช่เหรออันนี้ไหม
Ja, vind je Paul Potter?
อย่าอย่าเพิ่งกินข้าวก่อนเอทเอทตัน
และสุดท้ายแล้วนะคะ ปุ๊กก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามพวกเรานะคะ ปุ๊กทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพราะว่าปุ๊กอยากเห็นพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงของลูกๆทั้งสองคน เวลาเขาโตขึ้นมาเขาก็จะได้เอากลับไปดูได้ว่า เอ๊ะ ไปโรงเรียนครั้งแรกเขาเป็นยังไง ขอบคุณนะคะที่รับชมพวกเรา บ๊ายบาย
ไปอีกไหม ถ้าใครไปโรงเรียนก็ได้คาโดเชอร์เห็นไหมเห็นไหมฟินฮะฟิน ฟินบ๊ายบายอ่าโอเคบายบาย ได้ของเล่นกลับมาเป็นของขวัญมัน อันนี้ไว้เต้กันนี่ไงลูก นี่เห็นไหม